คดีน้องชมพู่ทีมข่าวเดินทางลงพื้นที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร ได้พูดคุยกับนางพงสุดาเชื้อคนแข็ง หรือย่าน้องอาชิ ให้สัมภาษณ์ว่า กรณีที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้ไลฟ์สดว่าจะมีการร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้อายัดบัญชี ลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์หนึ่งราย และนางรำอีกหนึ่งคน ซึ่งคาดว่านางรำคนดังกล่าว คือย่าน้องอาชินั้น นางพงสุดาให้สัมภาษณ์ว่า จากที่นายอัจฉริยะออกมาไลฟ์สด ตนก็ไม่ได้กังวลใจแต่อย่างใด เพราะตนนั้นได้ปรึกษาทนาย และมอบหมายให้ทนายความนั้นจัดการเรื่องนี้แล้ว ตนรู้สึกเสียใจ เพราะว่าไม่ได้รู้จักกับนายอัจฉริยะเป็นการส่วนตัว แต่กลับมากระหน่ำซ้ำตนเช่นนี้ และตนก็ขอตอบว่าตนบริสุทธิ์ใจ ตนแค่ทำหน้าที่นางรำแก้บน และเท่าที่ตนปรึกษาทนายความ นายอัจฉริยะไม่สามารถที่จะอายัดบัญชีธนาคารของตนได้ สำหรับเมื่อวานเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาเก็บ DNA แม่น้องอาชิเพิ่มเติมเพื่อนำไปประกอบคดีน้องชมพู่ ซึ่งแม่น้องอาชิหรือลูกสะใภ้ตนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี กรณีที่เพจกูจะแฉ เดี๋ยวกูจัดให้ วี สาม ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่บริเวณฐานตั้งพระพุทธชินราชหน้าบ้านลุงพล ซึ่งมีการตั้งรูปปั้นไอ้ไข่พร้อมกับบรรยายข้อความว่าการที่ตั้งรูปไอ้ไข่ที่บริเวณบ้านลุงพลเป็นการหากินกับความเชื่อของชาวบ้านหรือไม่ ต่อมาทีมข่าวได้พูดคุยกับนางนรินทร์เงินนาม ชาวบ้านกกอกให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับรูปปั้นไอ้ไข่ตนทราบว่าเมื่อเดือนธันวาคม หกสาม ที่ผ่านมามี เอฟ ซี ทางภาคใต้นำรูปปั้นไอ้ไข่มาให้กับลุงพลจริง แต่ตนก็ไม่เคยเห็นรูปปั้นดังกล่าวด้วยตาของตัวเอง และไม่รู้ว่าลุงพลเอารูปปั้นไอ้ไข่ไว้ที่ไหน ทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ถึงกรณีที่นายชัยพลวิภาหรือลุงพลโพสต์เฟซบุ๊กคล้ายเป็นนัยยะอะไรบางอย่างเมื่อสามวันก่อน ระบุว่าเราไม่จำเป็นต้องถอยจนหลังชนฝา ซึ่งประเด็นนี้นายอัจฉริยะระบุว่าตนไม่ได้ตามจึงไม่รู้ว่าหมายถึงอะไร แต่วันนี้ตนทราบว่าพนักงานสอบสวนสภ.กกตูม จังหวัดมุกดาหาร เรียกบุคคลที่ร่วมกันบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ สร้างพญานาค และร่วมกันตัดไม้ไปสอบสวนและเรียกป้าแตนเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหา แจ้งความเท็จว่าไม่รู้เรื่องบัญชีบริจาค ตนมองว่าหากป้าแตนไม่รู้เรื่องแล้ว ทำไมถึงไม่บอกว่าไม่ต้องโอน แต่กลับมีการโอนเงินเข้าไปตั้งแต่ปีที่แล้ว กระทั่งมีคนหลงเชื่อโอนมาเป็นจำนวนมาก ส่วนใครที่โอนเงินบริจาคให้ ตำรวจก็จะเรียกมาคุยก่อนว่าเงินจำนวนนั้นจำนวนนี้มีใครโอนมา และมีวัตถุประสงค์ด้านใด ซึ่งหลังจากนี้ตนก็ยังไม่เลิกเอาผิดลุงพล หากทราบว่าทำผิดอะไร ตนก็จะเดินหน้าเอาผิดเรื่อยๆ ส่วนจะจับวันไหนและอย่างไร ตนจะเป็นคนแจ้งล่วงหน้าให้ทราบต่อไป คดีน้องชมพู่ล่าสุดนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ออกมาไลฟ์สดพร้อมให้ข้อมูลว่า เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่อาจมีการออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ และมีการพูดถึงประเด็นเตรียมเอาผิดกับลุงพล ที่โฆษณาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยี่ห้อหนึ่ง เกินจริง โดยอ้างสรรพคุณว่าทานแล้วตาใสตาสว่าง และเด็กห้าขวบสามารถทานได้นั้น พร้อมทิ้งปริศนาว่าระหว่างนายต้มกับเทวดานางฟ้า ใครจะถูกจับก่อนกัน ส่วนบรรยากาศที่บ้านลุงพลช่วงเวลา สิบนาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กกตูม อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร เข้ามาตรวจพื้นที่บ้านลุงพลเพิ่มเติม ในคดีที่มีการบุกรุกป่าสงวน สำหรับคดีนี้มีคดีหลักเป็นคดีรุกป่า และป่าสงวนแห่งชาติ ป่าดงภูพาน เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหารวมเป็น ห้า ข้อหา ประกอบด้วย ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความผิดตามพรบป่าไม้ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา ห้าสิบสี่ ฐานกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการทำลายป่า หรือเข้าถือ ครอบครอง เพื่อตนเองหรือผู้อื่นมีโทษจำคุก ห้า ปี ปรับ ห้าหมื่น บาท สอง ความผิดตามพรบป่าไม้ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา ห้าสิบห้า ฐานครอบครองป่าที่ได้ถูกแผ้วถาง โดยฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติแห่งมาตรา ห้าสิบสี่ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลนั้นแผ้วถางป่ามีโทษจำคุก ห้า ปี ปรับ ห้าหมื่น บาท สาม ความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด มาตรา สิบสี่ ฐานยึดถือครอบครอง เข้าทำประโยชน์ หรืออยู่อาศัยที่ดินก่อสร้างแผ้วถาง ทำไม้ หรือกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าสงวนแห่งชาติ มีโทษจำคุก หก เดือนถึง ห้า ปี ปรับ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท สี่ ความผิดตามพรบ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา สิบเอ็ด วงเล็บ สิบ ผู้ใดทำไม้หรือเจาะหรือสับหรือเผาหรือทำอันตรายโดยประการใดๆแก่ไม้หวงห้ามในป่าต้องได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่หรือได้รับสัมปทานตามความในพระราชบัญญัตินี้ ห้า ผิดตามมาตรา หกสิบเก้า วงเล็บ สามสิบหก ผู้ใดมีไว้ครอบครองซึ่งไม้หวงห้ามยังไม่ได้แปรรูปโดยไม่มีรอยตาภาคหลวงหรือรอยตารัฐบาลขายเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าได้ไม้นั้นมาโดยชอบด้วยกฎหมายต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ในกรณีผิดตามมาตรานี้ถ้าไม้ที่มีไว้ครอบครองเป็นหนึ่งไม้สัก ไม้ยางหรือไม้หวงห้ามประเภทขอหรือสอง ไม้อื่นเป็นต้นหรือเป็นท่อนอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างรวมกันเกินยี่สิบต้นหรือท่อนหรือรวมปริมาตรไม้เกินสี่ลูกบาศก์เมตร ผู้กระทำความผิดต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบปีและปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองแสน บาทความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่วิจารณ์สนั่นลุงพลป้าแตนได้รับเชิญเดินแบบงานกาชาดมุกดาหารทั้งที่มีคดีถูกฟ้องร้องมากมาย มุกดาหารวิจารณ์สนั่นงานกาชาดจังหวัดมุกดาหารเชิญลุงพลป้าแตนพ่วงยูทูบเบอร์บ้านกกอกขึ้นเดินแบบโชว์ผ้าย้อมครามมีแต่คำถามว่อนโซเชียลผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดคิดอะไรกันอยู่เหมาะสมแล้วหรือไม่ นำบุคคลที่โด่งดังจากการเสียชีวิตของหลานสาวน้องชมพู่และมีคดีถูกฟ้องร้องมากมายมาร่วมงานรื่นเริงบันเทิงชนิดไม่แคร์ความรู้สึกของสังคมกลายเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลนั้นวิจารณ์กันให้แซ่ด เมื่อทราบว่านายชัยพลวิภาหรือลุงพลพร้อมกับป้าแตนภรรยารวมถึงผู้ใหญ่บ้านและบรรดายูทูบเบอร์แห่งบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ได้รับเชิญให้ขึ้นเดินแบบโชว์ผ้าย้อมครามบนเวทีใหญ่ ภายในงานกาชาดและของดีจังหวัดมุกดาหาร เมื่อคืนที่ผ่านมาในงานมีแขกกิตติมศักดิ์ทั้งหัวหน้าส่วนราชการและภาคเอกชนทั้งในระดับจังหวัดมุกดาหาร และอำเภอต่างๆร่วมงานบางส่วนได้ขึ้นเดินแฟชั่นบนเวทีด้วย แต่ละคนมีกองเชียร์ซื้อดอกกุหลาบให้เป็นกำลังใจและตัดสินใจว่าใครเป็นขวัญใจการนับจากปริมาณดอกกุหลาบซึ่งผู้จัดงานขายดอกละยี่สิบบาท โดยลุงพลพร้อมกับครอบครัวและกลุ่มยูทูบเบอร์ซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านกกอกหมู่สองพร้อมภรรยามาในนามของทีมที่ชื่อว่าทีมลุงพล รวมแล้วประมาณ ยี่สิบ คน โดยชุดที่ใส่นั้นเป็นชุดผ้าย้อมคราม ตัดแบบทันสมัย ใช้เวลาในการเดินแบบประมาณ ยี่สิบ นาที โดยทางอำเภอต่างๆ จะมีคู่ที่เป็นไฮไลท์เช่น มีดาราร่วมเดินในนามอำเภอนั้น ซึ่งทางอำเภอดงหลวงได้ส่งลุงพลและป้าแต๋นเป็นไฮไลท์ในครั้งนี้ เบื้องต้นจากการสำรวจคำวิจารณ์แบ่งออกเป็นสองฝ่าย โดยฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็ระบุว่าไม่เหมาะสมเพราะลุงพลนั้นมีข้อที่ถูกกล่าวหามากมายเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมน้องชมพู่ ส่วนฝ่ายที่เห็นด้วยก็บอกว่า ดีแล้วจะได้มีคนรู้จักจังหวัดมากขึ้น เพราะลุงพลป้าแต๋นเป็นที่รู้จักของคนจำนวนไม่น้อย ผู้สื่อข่าวได้พยายามประสานไปยังผู้จัดงานที่เชิญลุงพลร่วมงานการกุศลในครั้งนี้เบื้องต้นยังไม่มีหน่วยงานในจังหวัดมุกดาหารออกมาให้คำอธิบายในเรื่องนี้ ซึ่งความคิดเห็นตัวอย่างมีดังนี้นะครับ คนมุกดาหารขอเสียงหน่อย พวกคุณต้อนรับคนที่ไม่ทำมาหากินขอเงินบริจาค เป็นผู้ต้องสงสัย คดีติดตัวเยอะมาก มางานนี้เหรอครับ แถมมาเหยียดคนอื่น เนรคุณคนที่ช่วยเหลือ ไม่มีความดีอะไรเลย คนคนนี้น่ายกย่องตรงไหน คอมเมนต์ถัดมานะครับ จังหวัดนี้หาคนดีได้แค่นี้เหรอครับ ถึงเชิดชู เอามาเดินแบบ